สูบปลาสาครับ สูบปลาสา ปลาหลายหลาย เอาขึ้นมาเป็น เอาขึ้นมาเป็นหังแล้ววะ ปลาบักหลายเลย นั่นเนี่ยตัวใหญ่มันลอยขึ้นแล้วนั่นตัวใหญ่นั่นเนี่ย นั่นตัวใหญ่ลอยขึ้นแล้วนั่น นี่แม่ตัวใหญ่ลอยขึ้นเนี่ยจับมันแน่เนี่ย <laughs> นั่นน่ะตัวใหญ่หนึ่งลอยขึ้นน่ะ เอาไปลูกนั่นน่ะตัวใหญ่ตัวหนึ่งนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นแต่หัวมันน่ะ นั่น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 ตัวใหญ่น่ะลอยขึ้นนั่นน่ะจับมันแน่นั่น นั่นน่ะตัวหัวมันลอยขึ้นด้านหน้าด้านหน้าเออนั่นแหละ ได้เออนั่นละนั่นละเออ เออนั่นละ นั่นตัวใหญ่เลย
เต็มตาหนูเลย เหนื่อยกับปลา
บ่
แล้ว เอ็น ปูลูกปุก ล้างแล้วว่าบอกล้างแล้วขาเสื้อแล้ว ขาเรา
โอ้ตัวใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยเสียดาย
โอ้ตัวใหญ่เลย เอายกโซ่กันนะยกโซ่เนี่ย พูดอ่ะตัวใหญ่เลย โอ้ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย โอ้ ยังไง ยังไง
มันยังน้อยโยนไปว่าในถังแห่งไหนก็นี่
น้อยย้อนขึ้นมาแน่น่ะ
ในถังไหนก็นี่ ขอคนตัวนึง เยี่ยมเยี่ยมมา
ยังวันนี้มันบอกมาบักหลายพวกนึง
โอ้บ่เด็กแข่งเกียนมาแล้ว เอามาอยู่บ่
หลังโมหลังลูกบอลเล่นงานแล้วไม่ได้แล้ว
คนอันนั้นนี่หมูคนหัวกะโหลกให้นะ ดูให้เองนี่ ว่า เราเกี่ยว เอาไว้ในตะกร้า เอาหัวกะโหลกไว้ในตะกร้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มานะพ่อแดงรถเลี้ยวเขานะลืมบอกว่า
หัวกะโหลกเขา เป็นห่างห่างเป็นห่าง
ไอ้งู
แล้วเราคุกห่างออกเดี๋ยว
โอ้ยเหลือเวิร์ด
นี่ตาก่อนเก่าเฮานี่ล่ะ
โอ้ยเขาตัวเป็นอย่างแก้มเรา อย่างแก้มเรา
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เดียวว่ะ
เออตัวเดียว
เดียวว่ะ
ตัว
ในถังในถังโอ้ยถังบ่น่าเกลียดโคตร น่าเกลียด
ตัวบักแก้มเลย
โอ้ย มาหน่อยมาข้างมือ
เก่งจังเลย
ไม่เอาตัวนึงเด้อเย็นมือน่ะ
มืออื่นมาแท่งก็ได้มืออื่นมาแท่งนี่แห้งดีเลยมืออื่นน่ะ
ตัดไฟข้างล่าง
ตัวใหญ่
นั่นน่ะมันดิ้นอยู่ด้านหลังน่ะตัวเป็นไงเลยด้านหลังอัน เออด้านหลังน่ะด้านหลังน่ะ
ตะกร้านั้นใส่อะไรไหมหนูขอได้ไหมตะกร้านั้นใส่อะไรไหม
เนี่ยไปไหนล่ะ
มีปลาลูกมีปลา
แต่นั่นแหละมันตัวใหญ่อยู่หันละ นั่นละอ๋ออยู่หันละตัวใหญ่อยู่หันละ นั่นแหละเจ๊อยู่หันละเออ อ่อนตัวบางใหญ่หนึ่งเจ๊อ๋อละคอยตอนมันอย่างเดียวอันนี้ไหม
แม่ก็ลุ้นอยู่เนี่ย
บ่เอาติเอาโยนมาให้แล้วแม่
ตะกร้านั้นว่างไหมตะกร้าไหนว่างขอ หน้าพี่ยายก่อนยายน้อยก่อน
โตตั้งโตตีข่อยเว็บเลยวะ
ยายก่อน
ไอ้
ยายก่อนไอ้วะ
เอาอะไรนั่น พ่อใหญ่สายสมอน
พี่ขอบคุณไหม
นี่ว่ามี เสาเห็นแต่เสาเงี้ยเดี๋ยวข้างโค้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วบอกเพิ่นอยู่ว่าบกเลย
บ่เห็นบ่เห็น
เขาเห็นมันหันเขาก็เมื่อ
ไป เห็นอยู่
ไป
เห็นแล้ว
อันนี้มันมีแต่ขี้ตอพอละ
บ่ตอนเห็นน่ะเห็นอยู่แต่ตอนมานี่บ่เห็นนะ
ไหลอยู่ แล้วไม่โดนน้ำหรอก
ไงแล้ว
น้ำบ่มีหรอกมันไหลอยู่หรอก เอาปลาไปเลย โอ้ยบ่เดี๋ยวนี้ไม่เงียนมันน้ำไม่เสียดายเลยวะ
แล้วรู้เปล่า
เจ๊ขอบคุณหลายเลยเจ๊ เรา ขอบคุณหลาย
ได้พอหมื่นบ่ล่ะ ไว้มาแทงทีหลังก็ได้
ไฟน้ำลงอยู่เด้
โอ้ติ โอ้ปล่อยลงไว้บ่เป็นหยัง
ไอ้โมขยับได้ไงวะ ขอถาม ถามจะไปจมน้ำกันน้อย มันต้องขยับ ไปไม่ได้ว้าวปลาขาวลูกของเต็มเลยลงไปจับไหม
ครับขอลงไลน์แค่นี้ครับ